นี่เข้ามานี่ประมาณร้อยเมตรนี่
ไปใส่
ทางไปตาดผาเผิ้งทางนี้แม่นบอก
แมน
ใช่ไปตะยิเสืออยู่
มันจะมาเกี่ยวมาทางนี้อีกอะ
ไว้เขาบ่ได้บอกเข้าไปทั้งทีก่อน
แมน ไปพี่แล้ว
เออซอยไปรถไฟเนาะ
อืม
ตัวไหนก็
ว่าจะเป็นจังไดโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ระวังเด้อ
โอ้
กิ่งลงภูแล้ว
ท่านี่ก็คักอีเว้ย
โอ้นี่บ่
แมนแมนนี่แหละนี่แหละตัวเขาถ่ายหันของเขาไป
เอาคือ
ตอนนี้เฮามาฮอดตาดตะยิกเสือเด้อเพิ่นเอิ้นว่าอีก
คุณน่าไปยืนอยู่รุมผลจะคัก
นึงว่าตาดผาเผิ้งเนาะมาสิฮะ สวยสดงดงามมากๆเลย
เอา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 เบิ่งดู
อ่า
โอ้ โยโยโย
อ่า
เอาใครโย
ฮะ
ย่างก่อนให้มันหอดก่อน
อ่าตอนนี้เฮาก็ มาฮอดทางลงตาดตะยิกเสือแล้วเนาะ
มีฮอดตาเพิ่งบ่นี่
ทางลงจะประมาณนี้ เนี่ยเพิ่นเป็นตาดตะยิกเสือ และ ย่างจอดรถไว้ประมาณย่างลงมาสี่ร้อยเมตรเนาะ ญาติโยมเพิ่นบอกว่าย่างลงมาสี่ร้อยเมตรเดี๋ยวเฮามาเบิ่งบรรยากาศนำกัน
มา
ครับปะ
ไป
<laughs>
โอ้ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว
นี่ ห้ามกินขี้เหงื่อ โอ้แม่น่ะเห็นเพิ่นลงอยู่ทางนี้เด้เพิ่นย่างมาพวกรีวิวนั่น
ก็รีวิวให้เขาเบิ่งติล่ะ
ทางลงทางลงนี่เนาะคือบรรยากาศอู้บรรยากาศเข้ามาเบิ่งแท้แนวในบรรยากาศแนวนี่นะ
อืม ก็ให้
โอ้เย็นเป็นเย็นเนาะ
บอกบอกเข้ามาหน่อยติล่ะ
บรรยากาศดีมองนี่บรรยากาศดี
มาเลยมาเลยญาติโยมเด้อผู้ใดที่มาบรรยากาศสวยงามที่สุด ได้ฟังได้ฟังเสียงน้ำต้นตาก็
คักขนาด คนก็บ่หลาย
เย็นเดี๋ยวเดี๋ยวคนบ่หลายปานใดดอกเนาะ
แหมคนก็บ่หลายหมอง
คนก็บ่ค่อยมา เพราะมันเป็นสถานที่ที่คนหาได้ง่าย
โอ้ย ให้พวกนั้นมามึงด้วยเนาะ
ขนาดขี่รถยังกายแต่ว่าแต่ว่าพวกขับรถจักรหั่นมามาฮอดแล้วเนาะ
พวกนั้น
แบบ แบบเป็นข้าวทานอะไร
โอ้จะมาเย็นแท้
โอ้เย็นเนาะ
อืม
เย็นเย็นเย็นไม่ห่มเลยโอ้เย็นเลย คักคักคัก
เขามีสายไฟอยู่บนบ่ได้เนาะลูกเนาะ
อืม
โอ้เป็นทางแน่ได้คือว่า
โอ้จะมาคืองานแถวๆนี่
บรรยากาศเนาะ
อ๋อที่โท เอา
ตาตะยิเสือ
ที่เด็กดีเนาะ
บอกความรู้สึกหน่อยติ
โอ้ความรู้สึกมันมันมันบรรยายบรรยายบ่ได้เด้อ เดี๋ยวนี้
เย็นขนาดแล้ว
บอกความรู้สึกเพิ่นแหน่
ความรู้สึกมันเย็นขนาดที่จะมาผู้ใดบ่ได้มานี่
มันมันเย็นเนาะขนาดนั้น
โอ้ขาดได้มาปากช่องก็มาตาดนี่เด้อรอบนี้เด้อ ว่าเป็นตาดที่ว่า เขาบ่ค่อยค้นหาเนาะ ตรงเลยเส้นเดียวเพิ่นไว้ได้ฮะว่านะ
ตรงเด้ออยู่ดอกไกลบ่ไกล
สี่ร้อยเมตรหรือว่า ที่เขาซึ่งรักเนาะ
อืม
อะไรอีก โอ้คุณดูคุณตานะคุณ
คุณแน่ คุณแน่ตาด
โอ้มีแต่ตาตัวนี้
ตาทางไหนมันมีสองตาเด้อ
อันนี้ตัวเฮาสิไปฮะ
อืม
นี่แหละตัวเกี่ยวสิไปนี่
โอ้ อย่าไปผมมาเลย
อืม
เทื่อแรกเนาะ
โอ้เทียนเลย
เอาเดี๋ยวมาก็ต้องไปมันฮอด
เกี่ยวไปวะขนาด
มันสิได้เกี่ยวไปนี่เด้อนี่
มันเป็นตา
เกี่ยวบ่รู้ว่ามันมีทางลงต่างหาก
โอ้ยมันก็สิเกี่ยวไปนี่แหละนี่นี่มันคักแล้วนี่
แม่นบ่
เดี๋ยวไว้บ่เรือนี่ เดี๋ยวจังสิไปลงไปส้มวิวตัวเขาถ่ายลงให้เจ้าเบิ่งได้ มันไปนี่แหละนี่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  สิลงไปนี่ไอ้เกี่ยวลงนี่นี่ ไผสิไปตัดทางซื้อให้เจ้า เขาก็ต้องเฮ็ดให้เจ้ายากๆแหน่จักหน่อย
งามมากเลย
โอ้ย
งานใหม่เนาะ
โอ้ย
ไม่ใช่ปลาไผ่เนาะ
เฮ้ยไอ้ท่านนี้มันก็สุดยอดด้วยเนาะ
ปลาไผ่น้ำเลย
ทุดงทุดงมื้อนี้
อ๋อคือเลี้ยงปลา
ทุดงโอ้ยคักอีหลีมื้อนี้
สำหรับปลากะ สำหรับพระก็ดอก สำหรับพระก็มีแต่ปลานี่แหละ ใครย่างเข้าหาดก็สิบ่คือปานใด
นิมนต์ไปวัดไรเนาะขาน้อย <laughs> สิไปจำวัดได้เด้มื้อนี้นี่
ต้องมาป่า
แล้วสิได้มันสี่โมงเนาะสิเหาะเนาะ
โอ้ยอยากอยากค่ำ
โอ้ยดินสิโค้งมานี่
โค้งโค้งโค้ง ที่จริงมันบ่ไกลแล้วมันไกลน้ำโค้งยาวมัน
มาชมบรรยากาศมันกันเลยฮะ
โอ้ยให้พวกไม่ออก ให้พวกไม่ออกสองสามคนตัวว่า น้ำหนักหน่อยๆร้อยปลายโดดมึงนี่มันนี่
ลดหุ่นพอดีบ่
โอ้ย มันสิลดเลยที่เพิ่น
เออ เดี๋ยวมันขึ้นไปแล้วมันลงบ่ได้อย่างที่ละ
โอ้ย เผาเพิ่นน่ะนะ นี่ซ้ำเล่าคิงเฮานี่
มาฮะเจ้าขอป่าเนี่ย ป่าจะเป็นเขียนได้
นี่
ข้างไปตาดถึงเนาะที่ว่าสั่ง โอ้ตาดตรง
ก็คือว่าตัดเผง
ตัดตาผึ่งวะนี่
ตาด
ตัด
ไปตัด
ไปตัด
ไปตัดเพิง
ไปถึงตาดถึงก่อนแต่เราว่าเราก็เราเราว่ามันเป็นฟิวเดียวกันแล้วว่ะ
มันจะเกี่ยวว่านี้ เนียน
เราว่าน่ะเป็นตาเป็นมีเสือแต่เขาบอกเขาบอกร่วมกันนะมันมีสองตา
โอ้
ตาเพิกก็สิมีหางผึ้งหั่นละ
ธรรมศาสตร์
แต่แต่ที่ว่าเราเราบอกว่า
ยังมีเสืออยู่เนาะอันก่อสังไฟหลายเนาะ
เออ เราบอกว่าอ่าครูเจ๊บอกว่าพระเราบอกไม่ตาเดียวแล้วแบบตัวเขาทำงาน
กิโลกิโลบ่
อยู่ในซอกในหลืบคนก็ยังมาเห็นเนาะ
โอ้
โอ้
นี่แหละตัวมันทำลายบรรยากาศนี่
มีได้เนาะ
ตัวบอกกินบ่เมียนี่ติ
แม่นอยู่ดอกนี่ระบบธรรมชาติเบิด
<laughs> โอ้ยมันทำลายเท่านี้ เจ้า
ซึ่งกินบ่มี
ตาม พระอันนี้
ห้ามปะ
ตายยัง
สนิทแนวกินสะสาย
โอ้ย งานขาดมีโค้งไม่เสีย
เนาะ
โค้งไปนี่อีกยังวะ
เดี๋ยวเอาสายไป
อืม
ว่าหาเสื้อถึงจน
โอ้มัน
ข้างไปตาดถึง
เขาบ่ได้บอกให้เจ้าวัดตัดอันนี้ได้เขาก็สิคอย
ตอนนี้มันมีมันมีเสาตาด้วยมันไปมีเชือกมีตาถึง
อืม เลาะไปเรื่อยๆติ
ต่อไปเลยเนาะ
อืม เอ้ามามาแล้วก็ต้องไป
นี่ตามเรื่อง
โอ้เครือจังหน่อยเนาะ
เพื่ออะไรนี่เหรอ
คันไดดิ่งบ่
อะไรนี่
น้ำเว้ยเครือนี่
กินเอาวันให้เกี่ยวคนเดียวรถโตไม่โคตรเน้นเลยเอาวันโต
สาธุสาธุสาธุ
พาทุดงคือย่างไว้แท้ <laughs> ใจเย็นในตีย่างไว้ในตี ก็
มือกับสาม
รีวิวในตีสินค้านะ <laughs> มีแต่ย่างเว้ย
อยู่ตามทั้งนี้เนาะ
อืม ที่ได้กับ มันไกลกันกับใส่ภาษามือนี่ตี
ไหนใครบ้าง
โอ้ยเฉพาะนักท่องเที่ยวบ่ทันสนใจปานใดมันไกล
บ่นี่มันยังว่าไก่ตัวเข้าไปเห็นเนาะ
โอ้ย
ทางกับท่านเจริญปานใด
ตัวไหนแห่งซ้ำขึ้นเด้อ
ตัวให้โหด
ขึ้นจะได้ดึงจะได้ดึงใหม่ขึ้น นะ
ย่อกันขึ้นมาขนาด
โอ้ตัวนั้นมันตาดีตาตั้งแต่มันตาตัวนี้เสียไปเนาะ
อืม
มีตาถึงเนาะ ไอ้มันสองตาอย่างเงี้ยเขา
มันก็สิได้ไป
มันบ่ไกลหรอกตาตัวนั้น
มันก็สิได้ไปตัวนั้นมันก็สิได้ไปเรื่อยในบางทางนี่
เนาะ โอ้ย
โอ้
ไป
มือนี้แล้วจะมัน
พาออกส่วนญาติโยมมาเบิ่งน้ำกัน
<laughs>
ที่ได้เห็นไปพร้อมๆ
โอ้ย
มันคืออยู่บ่ล่ะครับ
กันเทื่อแรกคือกันเทื่อทั้งอีก
เขาก็ประมาณนี้แหละ
ตาไปเสือสิเสือ
ขน้อยว่า เขาเบิ่งเขาเบิ่งในอยู่ในอันนี้นี่เขาสิบ่
ทางได้ล่ะ มันมีสองทางได้นี่
เขาสิบ่มาเลยนี่
นี่นี่นี่ลุกไปใต้นี้ก่อน
นี่เข้ามาดิ ประมาณร้อยเมตรนี่
ไปใส่
ทางไปตาดพระถึงท่านี้ไม่บอก
แม่น
ใช่ไปตะยิงเสือ
มันจะมาเกี่ยวมาทางนี้อีกอะ
ไว้เขาไม่ได้บอกเข้าไปทางพี่ก่อน
แม่น ไปพี่แล้ว
เออซ้อนไปดูเนาะ
อืม
ตัวไหนก็ทางปลาไผ่
บ่ไปได้มันมันทางเสาได้ตัวนั้น
อืมเขาไม่ได้บอกไม่ได้เอ็นลูกศรขีด
เอาไปเห็นแนวนี้ดิ พูดสิมาไม่เฮานี่ก็คิดเงาะแล้วเว้ย เบิ่งคักแล้วเด้นี่ เบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าผู้ใดอยากมาก็พิจารณาเอาเองได้นี่
ถ้าผู้ใดอยากว่าก็พิจารณาเอา
โอ้ย
ทางมันก็เงี้ยปานนี้
แต่ว่าแต่ว่าอาตมาเนี่ยคือสิมาเทื่อเดียวนี่แหละ
ญาติโยมก็บางคนบ่ได้มาเองเบิ่งคลิปเอา
เออ ฝากติดตามคลิปเอาเด้อ
ติดตามคลิปเอา
มันมันธรรมดาได้นี่
ทางแต่ยากลำบากขนาด
อืม
แล้วก็บ่มีฮอดนักท่องเที่ยว
ธรรมศาสตร์อีร้อเลยเด้อ ธรรมศาสตร์จดบ่มีคน ว่าเฮาย่างมานี่เจ็ดนาที
โอ้นี่เด้ นี่เด้ว่าต้นนั้น
นี่ได้บ่
ผมไปเอา
โอ้ตัวนั้นเนี่ยมัน
แห้งไปได้ตัวนี้
ตัวนี้บ่แห้งเนาะอืม
ตัวนี้แห้งเลยใช่ตัวนี้ต่อนี่ เป็นทางว่าตัดเด้อ
แต่เขาเขียนมาจากไหนจ่อย
พูดที่ทางตัด
โอ้ทาง
อู้ผางะมีด้วยเนาะ
แม่น
ทางก็สิยากลำบาก
เอ้า ใกล้จะฮอดแล้วเด้อ
เอาใกล้แล้วใกล้แล้วรุ่นไปน้ำกัน
เดี๋ยวไปเข้าไป
เอา
ญาติโยม
ทางนั้นบ่
นั่นน่ะออกตัวญาติโยมรุ่นไปน้ำกัน
จังว่า เออลุ้นลุ้นเบิ่งลุ้นเบิ่งก่อน
มามา
ว่าสิเป็นจังไดโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาเด้
โอ้
กิ่งลงภูเด้
ท่านี่ก็คักอีหลีเว้ย
โอ้
โอ้นี่บ่
แม่นแม่นนี่แหละนี่แหละตัวเขาถ่ายหั่น
เอาคือมีกระตอบ มีหัวกระตอบนะ
แม่น
นี่แหละนี่แหละตัวนี้แหละตัวเขาเขาถ่ายรูปให้เฮาให้เฮาเบิ่งหั่น
ผู้ขามื่นสองเทื่อนะ ระวังเด้อขน่อยมื่นเถอะเด้อ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เด้อเด้อเนี่ย ขึ้นงอตอนขึ้นเด้อบาปนี่ ตอนขึ้นนี่สิบืนโน่นขนาด
แนวแนวนี้มันต้องมันต้องมีไกด์นำเที่ยวเนาะ ยังบ่เอาเบอร์โทรเข้ามานำเนาะ
สมพ่อโซเฟอร์เพิ่นบ่มานำเฮาเนาะ
บ่ผมมาแล้วเมื่อย
อืม
นี่
โอ้บรรยากาศสุดยอด
ใช่ตาตะยิกเสือ ฮะตาตะยิกเสือแต่
ถามไผเนาะบาดสิปฏิวัติได้ล่ะ
นี่ตาตาตาเสือตา
อันนี้เขาก็ตายยังบักล่ะ
คือ มาตาตัวนั้นเนี่ย
จักแล้วครับบ่เคย
โอ้เข้ามาตัวนั้นเข้ามาเดินบ่
อืม
เข้ามาเที่ยวฮะ
แม่
เข้ามาถึงเนาะ ที่ไฮไลท์อยู่เนาะโอเคตาค่ะ ได้เลย โอ้แม่
ทางยัง
นี่ นักท่องเที่ยวกันได้นี่
นี่เด้ เด็กมาท่องเที่ยว
ทางยังกันดารอยู่
อืม
ทางยังบ่ทันเป็นแหล่งท่องเที่ยวปานใด
นี่นี่นี่ของของแก่เป็นนบนะ นี่ของแก่เป็นนบนี่
ไม่หนาบอก
ใบหนาดใบหนาด
โอ้ใบนาด
เลย
ใบนาดมีฮอดอยู่ในป่าตัวนี้
เฮ้ยนี่ดิ
นี่เด้ใบนาด
แม่นแหละ
ทางบ้านผัดเชื่อว่าเป็นบ้านกันผีซะหน่อย
โอ
วัดกั้นทีบ่
โดย
แม่น
ครับครับ
เขาพากันผูกกันปอบนะ
ปอบปอบไปญาติบ่ไปนาน
แต่บ้าน แต่บ้านขนอนว่าเขาเอาไปอบ
บ่
คนเมื่อย
ตายด้วยมันจะยิ้วขึ้นน่ะ
โอ้สุดยอดดี
เฮ้ยมันสวยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้นี่แหละมันขากที่
โอ้
มาเบิ่งตัวนี้ก็พอแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ยเท่านั้นเดี๋ยวเขาน้อย
ครับเนาะ
บ่ไปผลดอกมันไกล
<laughs> ต้นกาแฟด้วยเนี่ย
เอาตัว
นี่แหละเขาเลยตาไปยิก
แม่น
อืม
เสือ
หอมเนาะ
ตัวนี้ดิตัวนี้แหละตาจะยิกเสือหั่น
หอมดอกนะดอกกาแฟเนาะ
ต้นกาแฟ โอ้ยนี่เด้ที่ขึ้นชื่อว่าตาดตาดผาผึ้งเนี่ยตาดผึ้งเนี่ย
ตัดเพิง แม่น
เพราะว่าผึ้งมันไม่เห็นทางใส่นี่
นี่นี่นี่โอ้หลายเว้ย
ปากที่เสือดอกปากปากป้าผึ่งเลย
อืม
อืม
ตาดผึ้ง
โอ้ได้ห้างผึ่งเลย
อืม
มีแต่ห้างผึ้งอยู่นี่
ห้างข้างเพิงห้าง
โอ้คันเป็นเมืองไทยนี่เฮ็ดวัดแล้วเนี่ย
พ่อเพิงห้างวัดยาซีไผ่เดี๋ยวนี้
เฮ็ดวัดเสร็จแล้ว
โอ้ย
นี่มีห้อน้ำธรรมชาติ
โอ้ยตาตะยิก ตาตะยิกเสือตัวนั้น
โอ้ เนี่ย
ตัวให้เห็นผล
โอ้ยอันนี้ก็คักแห้งแบบซะหน่อย
แม่นครับจะไปอยู่เนาะ มันบ่ใกล้เลย
จักมันจักแมตป่ะ
มันก็ตามเลยนั่น
มันถ้าสิไปถือทางบ่ขึ้นไปเทิงขึ้นมานี่
ขึ้นไปถึงแล้วเพราะมันแหย่ไปถึงแล้ว
โอ้จังโลกผลวะ
โอ้เป็นป่าธรรมศาสตร์ขนาด
เป็นป่ากาแฟเว้ย
อยู่นี่ ป่ากาแฟ
มันมันเห็นมาแต่ไรดอกแต่ว่าเขาบ่บ่ทันไหมอันนี้พวก
เมื่อกี้นี่เกือบมีคนตีลังกา
โอ้ผลแล้ว
เออเออเออ ตัวนี้แหละกูว่าใส่เดี๋ยวก็ถ่ายหัน มันตัวอื่นดอก
โอ้ครับครับครับ
เอามาหอดจอดเชิงด่ะมาอธิบายได้สิ
อ่ะพี่พี่พี่ได้ไหน
มาทางนี้นะ
ตัวนี้แหละ
มีน้ำตก
ตัววิวงามๆตัวก็ไปถ่ายอยู่รุมหัน แมนแมนแมนโอ้ยแมนเขาไปเขาไปดังอยู่อยู่ก้อนหินนั่นแมนแน่โอ้ยก็ตัวเดียวนี่แหละ
แม่นบ่
อืม
แม่นแม่นแม่น
ตัวนี้แหละ
นั่นแหละเดี๋ยวๆหลอกหลอกเรื่องๆน่ะ
ก็แม่นนั่นนี่เด้
เด้
อืมก็แม่นของเขาไป
<laughs> ตอนนี้เฮามาฮอดตาดตายีเสือเด้อเพิ่นเอิ้นว่าอีกอีกนึงว่าตาดผาผึ้งเนาะมาพี่เฮา
คุณน่าไปยืนอยู่รุมหุ่นจะคัก
หินเป็นสั้นๆเลยอยู่ทางเทิงนะ
อ๋อคักแท้เนาะ
โอ้แม่นนี่
โอ้คักคักคัก
หินเนาะ
แม่นแล้วมันก็ตามนี่แหละ
แต่ตัวเดียวนี่แหละ
แม่
เด็ดเด็ดดอกไม้พุ่นดอกไม้พุ่น
แม่ดอกไม้ทุกอย่างน่ะเพราะ
อุ้ยตัวนี้แหละ
เพราะส่วนนั้นมันทันเบ่งบานเนาะ
แม่น
อันใดอันที่ออกอัน
เด้ตัวออกนั่นเขาอยู่ไปยืนอยู่รุมนั่น
ออกอันออกช่องออกที่
เบิ่งไปใส่เบิ่งเด้อ
บางๆเขาบอก
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อันเดียวกันบ่
เดียวเดียวเด้อโอ้นิดก็บ่มีอันนี้เด้
ไหน
เบิ่งเบิ่ง
แม่นซะบ่มันแม่นอยู่บ่
ช่วง ช่วงนั้นมีน้ำไหลได้ช่วงนั้นหัน
นี่เด้
หน้าผามันเป็นจังซี่แม่น
แม่นนะ
เด้หินนี่สองหิน
ซะบ่
แม่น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 เขามายามฝนนะ
เด้หินสองก้อนน่ะ โดยเข้ามาเนี่ยเพิ่นหินสองก้อนน่ะ
น้ำมันจะไหลกว่านี้
อ๋อไอ้นี่ก็มานี่แล้ว
เออนี่แหละ
แม่น
โอ้สวยงามดีดีเด้
อืม
ได้แล้ว
อืม
ได้แล้ว
แม่นแม่นอ่าช่วงนี้ก็เป็นหนาแล้งเด้อ
นี่เด้ นี่ <laughs>
<laughs> น้ำอาจจะบ่ไหลคือเพิ่นมา
มันคือเป็นดอกไม้ดอกไม้มีชมพูต้องเลย
เด้ดอกตัวนั้น
อยู่ข้างที่ไหนเนี่ย
มองอันนี้เขาเอิ้นว่าตาดผาผึ้งแม่นบ่
งานตาถึงเออีกตาก็ตาไปมีเสือ
ตาดผึ้ง
มีสองซื้อสองซื้อ
คือแบบ คือ
เดี๋ยวจะนั่นหินคนนี้เด้อนี่เด้อ
เออแม่น
นี่นะ
ก็ลงมานี่แหละ
เดี๋ยวหินน่ะนี่เดี๋ยวหินตัวนี้
อืม อืมของแนว
ห้างเพิ่มเนาะไอ้เนาะ
เพิ่นอันนั้นเว้ย ของแนวมายามฝนนะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหินสองก้อนน่ะ
ยิ้มนั่นใจห้างเพิ่ม
แม่น
เรียนกันคล้ายๆกันแต่ว่า
ช่วงนี้มันน้ำมันบก
มา
ไปอยู่
มารีวิวกันเลย <laughs> ตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วเนาะอย่างนี้เนาะเอิ้นว่าตาดผาเผิงหรือว่าตาดตายีเสือเอิ้นอีกตาดหนึงเนาะถ้าว่ามายามมายามฝนนี่มันจะสวยงามที่สุดเลยนี่
ขันหน้าฝนน่าสิเกี่ยวสมหมดเลย
แม่นมันจะมันมันจะเป็นดอกไม้เหลืองอย่างนั้นเนาะ
อืม
ดอกไม้ที่มันเกิดนี่ก็ดอกไม้เบ่งบานเนาะ อ่ามาพี่เด้อสิพารีวิว
เอาไป
อ่าคือว่ามาฮอดจอดถึงแล้วเนาะสถานที่นี่ สวยสดงดงามหลายญาติโยม สิพาไปเบิ่งดอกไม้สีเหลือง ตอนนี้มันเป็นช่วงยาม เป็นช่วงยามแล้งเนาะน้ำจะบ่หลาย ถ้าว่าเป็นช่วงยามฝนนี่สุดยอดเด้อ โอ้ โอ้อาจารย์แดงเจะเป็นเพิ่นเย็น ไป จะเป็นเย็นดีเนาะ โอ้ บรรยากาศสวยสดงดงามหลายญาติโยมเว้ย ฮอดจอดถึงแล้วตาดผาเผิงตาดตะยิกเสือ อืม โอ้ สวยสดงดงามหลาย มาหอดแล้วที่ว่าเพิ่นบอกว่าเป็นไฮไลท์กันว่าตาดตะยิกเสือนี่ดอกไม้นี่จะเบ่งบานในช่วงหน้าฝนเนาะนี่ดอกไม้ดอกไม้สีเหลืองๆจะเบ่งบานขึ้นในตอนช่วงที่ฮะ <laughs> มาหอดจอดถึงแล้ว <laughs> สุดยอดเลยดอกไม้สีเหลืองดอกไม้สีสียังไงล่ะสีสีชมพูเนาะแต่สไตล์สีชมพูเนาะ
แม่น
โอ้สุดยอดเด้อดอกไม้กำลังสวยงามโอ้ละอองของน้ำดีดีเย็นมันเย็นป่ะ
หนาว
<laughs>
จนหนาวเลยครับ
โอ้มาหอดจอดถึงแล้วตาดตะยิกเสือหรือว่าตาดผึ่งเนาะ
ตาดถึงตาดทั้งเถิงเนาะ
ตาดผึ่งแน่แน่น
เบิ่งจะลูกหินเออ
แต่เขาใส่สีว่าตะยิกเสือเนาะ
แม่นเบิ่งเบิ่งแก
แม่นแต่ว่า
หินมัน
ตาดผาเผิงเออดีอย่างนึงว่าตาดผาเผิง
หินมันเป็น บอกเลยบอกเลย
<laughs> ดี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 ไปหมดเพิ่นก่อน
อยากจะวัดมือเนาะโอ้คัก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 
สุดยอดเด้อ
โอ้หินสมองอ่ะครับคือจับเลี้ยงกันไว้เนาะ
แม่นอ่าอัดวิดีโอเนี่ย
ก่อนก่อน
บันทึกบันทึกยางลงไป
อัดตัวได้
อัดโทรศัพท์
แหมมันหนาวเด้เย็นเย็นเย็น
อาจับดูจับดูดู ตอนนี้เขากำลังจะยางลงไปเนาะ
เฮ้ยดูเฮ้ยไม่อยู่ล่ะ
ดูดู บ่บ่บ่เป็นหยังเขาสิตัดใส่เสียงเพลงพาญาติโยมมาเบิ่งใกล้ๆพี่เนาะ
ถือว่าเอา
สุดยอดเด้อ
ภาพสวยภาพงามๆมาให้ญาติโยมได้มาเบิ่งนำกันแล้ว
อู้ จนหยาบจนหนาวเด้อไป
จนหนาวขะน้อยแม่น
จนหนาวเด้อบรรยากาศอยู่ที่ตาดผาเผิงหรือว่าตาดตะยีเสืออยู่ทางเขามาก็ไกลเติบเนาะสมที่ว่าเขาเขามามันพอมันก็ไกลเติบเนาะไกลสมควรเนาะบรรยากาศเย็นดี
โดย โดยแม่น ปานฝนตก
ฮะโอ้ง่ายไม่งามเลยเนาะ
โดย ขึ้นไปอยู่น่ะปานฝนตกพุ่นใด
มา
เปียกเปียกพุ่นใดขะน้อย
โอ้มื่นบ่จักโอ้ <laughs> โอ้มันลมแห้งเว้ย
เงินได้ขะน้อย
โอ้สวยสดงดงามมากๆเลย
คนแห้งสิแห้ง
อืมตอนนั้นแรงคนบ่ค่อยมาปานใดเนาะดอกไม้มันบ่เบ่งบานแต่ว่าก็สวยงามคือกัน สุดยอดเลยญาติโยม บรรยากาศตอนนี้ครูบาอยู่ที่ตาดตะยิกเสือหรือว่าตาดผาเผิงเนาะเออมาฮอดเดี๋ยวเพิ่นเอิ้นชื่อเดียวกันเพิ่นว่า
เชื่อแม่งดอก
บรรยากาศสวยสดงดงามหลายญาติโยมเบิ่งเอาเด้อโอ้สุดยอดเลย
ผู้ใดบ่เคยเห็นมันเปียกมาเบิ่งอยู่นี่เลย ตาตาตาเก่งนี่แหละนี่ตาตะยิกเสือ
มาฮอดจอดถึงแล้ว เป็นบุญเป็นกุศลเนาะที่ว่ามาฮอด
ว่า มันเปียกตลอดอันนี้บ่เปียกจะได้
เอาฝากภาพแห่งบุญแห่งกุศลมาฝากมาตอนญาติโยมผู้ใดบ่เคยมา
มันฝนตกมาตลอด
โอ้
ก็เลยเปียก
สวยสดงดงามหลาย
ก็เลยเปียกอยู่ประจำ ก็เลยเปียก
เป็นข้างใต้ก่อนหิน
อืมก้อนนี่เนี่ย เปียกทั้งปี
เฮ็ดจะได้แล้ววันนี้อ้าว
เปียกทั้งปีทั้งชาติ
จับไปนะ
โดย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 อย่าเพิ่มอย่าเพิ่ม
เอออัดเออเออกล้องพี่
เออ โดย
ตอนนี้กำลังจะลงฮะ
เออเอาลง
มือไม่จับด้วย
เออ เอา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 เบิ่งดู อืม
อ่า
โอ้ โยโยโย
อ่า
เอาใครเยอะ
ว้า ฮะ ตอนนี้
อืม
อยู่บรรยากาศเนาะ
ไอ้ผมที่ล่ะ
ได้แล้วตัวนี้งามบ่จัง
เออ
คักบ่ เอาไปได้มาที่มันได้ทันนี้เด้อ
ฮะ
เอาดีเอาดีเอาดี
สิถ่ายรูปบ่
บ่บ่ทัน
บ่อ๋อ
เอาวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอเนาะ โอ้ครับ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 งามงามงาม
เอาพี่พี่
เอาสิเอาภาพสวยๆภาพงามๆมาให้ออกตนญาติโยมได้เบิ่งนำกันที่ไปจากมาก็สามารถมาเที่ยวได้ที่นี่เขาเอิ้นว่าตาดโกน อยู่ที่นี่เขาเอิ้นว่าตาดตะยิกเสืออยู่ที่เมืองปากช่องแขวง
ตานี่แหละตานี่แหละ
อันเดียวนี่แหละ
จำปาสักประเทศลาวมาเที่ยวมาชมมาเบิ่งได้
ด้วย สวยงามดี เอาบันทึกบันทึกพอแล้ว
อุ้ยมันหนาว
หนาวแล้วบัดนี้
อะไรตีเยอะ ไปนัก
ถ่ายรูปปะ
หาคุ้มผางานถ่ายรูปที่ล่ะ โอ้ ดีดี สวยงามหลาย ขอล้างหน่อยเด้อ โอ้ ซ้ำกันกับลงน้ำแข็ง แล้วก็กระโดดน้ำแข็งเลยงานนี่ โอ้ สวยงามอีหลี อืม ผมก็เอามาอยู่กายอะดิ ที่งอตอนขึ้นแน่นอน <laughs> โอ้ก้อนหินน่ะ
กินก็แปลกเนาะ
สอดไปสอดกันเนาะแบบห้างเผิงเนาะ
คนไปเรียกว่าดี
คือห้างเผิงนี่เนาะ
เออ นี่เรียกที่มาตัวว่าตาด ตาดถึงตาดถึงที่มันมานี่
อืม โอ้ถ่ายโหดเลยผู้ เอาเฮ็ด
ตายแน่พะนะ
นี่คือบรรยากาศเนาะ เป็นบรรยากาศที่สวยสดงดงามหลาย ขนาดว่าแม่นยามฝนเลยเนาะ
ทำนี่ เพราะว่าเขาถึงเมื่อเมื่อใส่
โดย
ทำในสร้างหอยมันเป็น นี่ดอกไม้นะที่ไทยที่เห็น
ถ่ายได้หรอไหมฮะ
มอง
นี่คือบรรยากาศที่ตาดตาดยิกเสือหรือว่าตาดผาเผิงเนาะตาดผาเผิงอยู่ที่ปากซองแลนนาวแขวงจำปาสักตอนนี้ครูบามาฮอดจอดถึงแล้วครูบาเอาภาพแห่งบุญแห่งกุศลแบบนี้มาฝากมาตอนทั้ง สายทานญาติโยมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังผู้ใดบ่ได้ เคยเห็นเนาะก็มาเบิ่งได้เนาะครูบาถ่ายตั้งแต่ทางย่างมาประมาณสี่ร้อยเมตรจนมาฮอดปัจจุบันนี้เนาะก็ถือว่า ครูบาก็ได้มาฮอดจอดถึงแล้วเป็นบุญเป็นกุศล ถือว่าบรรยากาศสวยสดงดงามหลายญาติโยมเนาะ ตอนช่วงแลงๆ อ่าตอนช่วงแลงๆขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ว่าเข้ามา มาเห็นมาชมคลิปนี้เนาะขอให้มีจิตใจสดสดชื่นแล้วก็เบิกบานธรรมชาติที่เฮามีความสุขสิ่งใดที่ว่าเฮาบ่เคยเห็นเราก็มาเบิ่งเนาะเมื่อเห็นธรรมชาติที่สดสดงดงามแล้วเฮาเองก็จะมีความสุขนำเช่นเดียวกันความสุขเกิดขึ้นเมื่อเฮาได้มาเห็นบรรยากาศแบบนี้เนาะญาติโยมเราก็คือมีความสุขหลายๆพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะเพิ่นก็มานำกัน อาสิขอจบคลิปไว้ที่ตาดตะยิกเสือหรือว่าตาดผาเผิงไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะสา ธุ